นักเรีคสวัสดีควัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับเช้านี้นะคะเราจะมาทำกรริจกรรมจิตศึกษาเหมือนเดิมนะคะเหมือนทุกๆวันที่เราทำกันก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมจรรมิตศึกษานั้นนะคะเราจะทำกิจกรรมเหมือนเคยแลวคะ่ะคือกิจกรรมเรนยิมนะคะ,ะให้นักเรียนนะคะยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแบวว้ฝั่งขวากำคะ่ะจากนั้นนะคะเราจะนับขึ้นไปทีละหนึ่งจนถึง20และนับ20ลงมาจนถึง1เหมือนเคยนะคะให้นักเรียนทุกคนช่วยกันนับแล้วก็สลับมือตามไปพร้อมกันค่ะเริ่มค่ะ17 <10, S 1> 16 15 14 <c oughs> ตั้งใจฟังนะคะ สำหรับเช้านี้กิจกรรมจิตศึกษานะคะคุณนำเรื่องราวดีๆนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟังเมื่อฟังแล้วคุณอยากจะฟังข้อคิดเห็นจากของพวกเราบ้างให้ทุกคนตั้งใจฟังและคิดตามนะคะให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยแม่ผู้หมองมุ่นพูดกับลูกชายผู้ที่เพิ่งหัดเดินลูกชายศบตาอันเศร้าส้อยของแม่อย่างเชื่อฟังไปหนังสือ เด็กชายต้องเรียนอ่านเขียนอยู่ที่โต๊ะวันละหลายชั่วโมงแม้จะยากจนแสนเข็นแต่นางก็พยายามทุกอย่างนางแย้มรอยยิ้มแรกที่มุมปากที่ได้เห็นโอกาสสู่ความสำเร็จลูกยังมีคู่แข่งที่น่ากลัวอีกมากลูกจงเรียนให้หนักให้ขึ้นอีกของเด็กชายนั้นก็ปิดลง จนไม่อยากเห็นคุณแม่ได้อีกแม่ผู้สิ้นหวังหัวใจสลายนอนตายอยู่ใต้เงาของลูกถ่่เมื่อน,นักเรียนฟังนิทานเรื่องร่างงอกออกดอกออกผลเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูมีคําถามจะถามนักเรียนทุกคนนะคะถ้าหากว่านักเรียนคนใดจะตอบให้ยกมือขึ้นนะคะคําถามแรกค่ะในนิทานมีตัวละครใดบ้างคะ ใครจะตอบคะลูกกับแม่ครับอ่ามีลูกมีลูกกับแม่นะคะอ่ะตัวละครถ้าเพิ่มเติมมีไหมคะสมพรมีต้นไม้กนะับผนครับอ่ามีต้นไม้แล้วก็ผนของต้นไม้เนาะต่อไปนะคะคำถามถัดไปค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนบ้านนักเรียนคนใดจะตอบยกนือขึ้นค่ะที่บ้านครับที่บ้านนะคะ,อะขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะคำถามถัดไปนักเรียนรู้สึกหรือคิดอย่างไรตอนที่แม่นำเด็กชายไปวางไว้บนโต๊ะที่เต็มไปด้วยกองหนังสือนะคะนักเรียนรู้สึกหรือ คี่เห็นอย่างไรที่แม่เนี่ยนำเด็กชายไปวางไว้บนโต๊ะที่กองไปด้วยกองหนังสือค่ะอะนักเรียนคนใดจะตอบให้ยกมือขึ้นรู้สึกดีครับอ่ารู้สึกดีรู้สึกดีกดใช่ไหมเอมอขอบคุณค่ะรู้สึกกดดันครับรู้สึกกดดันเพราะกองหนังสือเนี่ยอยู่รอบตัวเราเป็นเป็นหมดเลยถูกต้องไหมคะขอบคุณค่ะคำถามถัดไปนักเรียนคิดว่า คนเราถ้าไม่ฝึกฝนตนเองที่จะทำอะไรเลยจะส่งผลต่อตัวเองอย่างไรถ้าเราไม่ฝึกฝนที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราจะเป็นคนยังไงคะอ่ะจะเป็นคนไม่เอาไหนครับอ่ะเป็นคนไม่เอาไหนขอบคุณคะ่ะเ,เ,เ,เป็นคนที่ล้มเหลวครับเป็นคนที่ล้มเหลวนะคะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะตั้งใจฟังนะคะ คำถามถัดไปถ้านักเรียนเป็นแม่ของเด็กชายนักเรียนคิดว่าทําไมแม่ถึงบอกลูกว่าโตขึ้นให้เป็นเจ้าคนในคนแม่จะได้พึ่งพาอาศัยโตขึ้นจะได้ดีครับโตขึ้นจะได้ได้ดีนะคะ,ะ,ะ,คะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายค่ะนักเรียนคิดว่าตนเองอยังต้องฝึกฝนเรื่องใดเพื่อให้ได้ด้วยตนเอง และมีวิธีสุดอย่างไรเราจะต้องสุดฝนในเรื่องใดมากขึ้นการเรียนอะสุดฝนการเรียนเพิ่มเติมมีวิธีการอย่างไรคะเรียนรู้เยอะๆค่ัะเรียนรู้เยอะๆอนะคะขอบคุณค่ะฝึกฝนเรื่องเรียน,นครับแต่ต้องหาความรู้จากผู้ที่มีความรู้มากมากกว่าเราครับ ความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จากเราอขอบคุณค่ะกิจกรรมศึกษาวันนี้นะคะขอบคุณคําตอบของนักเรียนทุกๆกคนเลยนะคะอย่างที่ครูเคยบอกว่าคําตอบของเรา <c oughs> ไม่มีถูกไม่มีผิดเป็นการแสดงความคิดเห็นของนักเรียนดังนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะฝึกให้นักเรียนเป็นคนกล้าแสดงออกมากยิงคืองด้วยและการตอบคำถามวันนี้หวังว่านักเรียนแล้วก็ สังคมด้วยสามารถปรับใช้ได้กับทุกสถานที่เลยให้เราเป็นคนทพี่ดีขึ้นมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกิจกรรมศึกษาวันนี้คุณรูขอขอบคุณนะักเรียนชั้นมัธยมม .1 ทั้งหมดทุกคนค่ะ